สวัสดีครับ พวกเรา ETC ครับผมพวกเรา ETC นะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมที่พิเศษมากๆนะครับ มาเชิญชวนทุกคนนะครับที่เป็นนักดนตรีนะครับ อยากเข้าร่วมประกวดดนตรีกัน เข้ามาประกวดดนตรีกันที่งาน The Power Band นะครับ ซึ่งเราจะจัดกันมี สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่นมัธยม แล้วก็รุ่น Open นะครับ รุ่นทั่วไปนะครับ ก็ ETC พวกเราก็ถือว่าเป็นหนึ่งวงที่เติบโตมาจากการประกวดใช่ไหมครับ
ที่มี ETC ทุกวันนี้เพราะพี่มิ้นท์เนี่ยแหละฮะชวนกันมาตั้งวงว่าเฮ้ยลองประกวดแบบของมหาลัยก่อนไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรามีโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่ The Power Band กำลังรอเราอยู่ อยากจะให้น้องๆ หาข้อมูลแล้วก็ฟอร์มวงได้ละ ถ้าใครมีวงที่ยังไม่มีเครื่องเป่าก็ให้ไปติดอาวุธ
ใช่ครับ
เพราะเหมือนเขาเขามีข้อจำกัด
ใช่
เขาบอกว่าให้งานเนี้ยให้มีวงดนตรีและเครื่องเป่าด้วย
อย่างน้อย สาม ชิ้นนะครับ
อ่าถ้าวงไหนสมมติแบบสามชิ้นโจ๊ะกีตาร์เบสกลองไปหาเครื่องเป่ามาเพิ่มมันจะสนุกเพิ่มขึ้นครับ
หาเครื่องเป่ามาเพิ่ม น่าจะเป็นอีกหนึ่งงานประกวดดนตรีที่มีสีสันมากๆนะครับ มีเครื่องเป่ากันนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับนักดนตรีนะครับ มาประกวดกันนะครับ หวังว่าประกวดเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เหมือนที่พวกเรา ETC ได้มาจากการประกวดนะครับ
ขอขอบคุณ King Power นะครับ แล้วก็วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ เป็นแรงบันดาลใจ เป็นเป้าหมายให้กับน้องๆ ที่กำลังหัดเล่นดนตรีในเวลานี้อยู่
สำหรับน้องๆที่อยู่ทางเหนือนะครับ ก็โอกาสมาถึงแล้วนะครับ งานนี้ทั่วประเทศนะครับ ก่อนน้องๆชาวเหนือนะครับ ชวนเพื่อนๆฟอร์มวงกันนะครับ แล้วก็มาประกวดกันนักๆนะครับ